สวัสดีแฟนๆ Absolute Used Car ทุกท่านครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Absolute Used Car นะครับขอนำเสนอรถอีกคันหนึ่งครับรถราคาถูกนะครับ แถมยังไม่พอนะครับ ค่างวดเบาๆด้วยนะครับผมวันนี้นะครับขอแนะนำเป็นคันนี้นะครับผม Nissan Almera หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบสาม นะครับหรือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับตัวนี้จะได้เป็นสีดำนะครับผมพร้อมด้วยชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตรอบคัน พร้อมด้วยล้อแม็กนะครับเป็นตัวรองท็อปด้วยนะครับสวยๆแบบนี้ราคาเบาๆครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับผมเชิญครับเริ่มจุดด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าตัวนี้นะครับจะได้เป็นกระจังหน้านะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับนะฮะพร้อมช่องลมดำนะครับแล้วก็มีโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับผมมาพร้อมด้วยไฟหน้า multi reflector นะครับผมแล้วก็มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมอันนี้ เจ้าของเดิมเขาติดมาให้เพิ่มนะครับเป็นไฟ daylight นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะ ไฟหน้านะฮะ multi reflector แล้วก็ ไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมด้วยไฟ daylight นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับจะมาพร้อมด้วยกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับผมสามารถพับและปรับด้วยไฟฟ้านะครับ จะไม่มีไฟเลี้ยวฝั่งในกระจกนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มแก้มด้านข้างทั้งสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับคันนี้นะครับจะได้ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับพร้อมด้วยล้อแม็กหกก้านนะครับมาด้วยยางฮันคุกนะครับผม สำหรับปีของยางคันนี้นะครับจะได้เป็นปี ยี่สิบสาม นะครับเดือนสี่นะครับมาพร้อมด้วยหน้ายางนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นยางขอบสิบห้านะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของนิสสันนะครับส่วนด้านขวามือนะครับตัวนี้จะบอกเป็นรุ่นของ Pure Drive Electronic ซี วี ที นะครับเป็นรุ่นของเครื่องยนต์นะครับมีโลโก้ของ Nissan Almera นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ในส่วนของกุญแจนะครับก็จะมีกุญแจหลักให้ลูกค้าหนึ่งดอกนะครับเป็นกุญแจของ Nissan Almera นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันพร้อมๆกันนะครับไป ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนภายในของรถ Nissan Almera นะครับซึ่งจะมาพร้อมด้วยเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับท่านผู้ชมครับสลับกับแถบด้ายสีแดงนะครับ นะฮะเบาะผ้านี้จากเบาะผ้าเดิมๆนะครับไม่มีฉีกขาดแน่นอนครับ สภาพดีครับสำหรับเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องมาให้ดูนะครับค่อยๆไปทีละจุดนะครับ นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ได้ไปคุ้มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถพร้อมๆกันเลยนะครับ ปุ๊บนะฮะสตาร์ทติดง่ายนะครับสำหรับนิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับผม สวยนะครับทั้งภายนอกและภายในนะครับ สภาพเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ เรามาดูส่วนแรกกันนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็นประตูนะครับบุผ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ มาพร้อมด้วยกระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของสวิตช์กระจกนะครับ พับด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับและพับได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับด้านซ้ายนะครับ ถ้าเลื่อนไปตรงนี้ก็จะเป็นปรับด้านขวานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับกระจกมองข้างด้านด้านข้างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ให้มันขึ้นลงซ้ายขวานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟสปอตไลท์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ daylight นะครับ แล้วก็จะมี auto stop นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องเสียงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับผม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้เราก็สามารถ เร่งเสียงตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะมาเร่งเสียงตรงพวงมาลัยนะครับ ซึ่งจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นะฮะเราก็สามารถควบคุมตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัวล่างนะครับ จะไม่มีพวงมาลัย multifunction ให้นะครับ ตัวนี้จะมีพวงมาลัย multifunction ให้นะครับ ก็สามารถเร่งตรงนี้ได้เลย นะฮะ อันนี้เราก็บังคับตรงนี้ได้เลยฮะในส่วนของแอร์คันนี้นะครับ จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลหรือว่าแอร์ออโต้นะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ การทำงานก็จะเริ่มขึ้นนะครับ การคำนวณอุณหภูมิต่างๆนะครับผม ก็จะมีฟังก์ชันหลายอย่างนะครับ ปุ่ม เอ ซี นะครับ ปุ่มรับลมนะฮะ ภายนอกภายในนะครับ หรือว่าจะเพิ่มลงตรงนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ มาดูตรงเก๊ะเก็บสัมภาระด้านหน้ากันบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอล้วงออกมานิดนึงนะฮะ ก็จะมีนะครับ สมุด รับการประกันและการบำรุงรักษาจากเจ้าของเดิมนะครับ เอกสารต่างๆ จากเจ้าของเดิมมีครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุ๊กเข้าศูนย์นะครับ ก็จะมีให้นะครับตัวนี้นะฮะ นะฮะ รู้ที่มาที่ไปของรถคันนี้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ เบาะเดิมนะครับ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมี นี่นะฮะ ที่พักมือพร้อมด้วยที่วางแก้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่วางแก้วน้ำของ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถวางแก้วตรงนี้ได้นะครับ ตรงที่พักมือนะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนะฮะนี่ถ้าเราไม่ได้วางก็เราพับไปได้เลยนะครับ ก็จะสามารถ บรรจุผู้โดยสารได้อีกสามท่านนะครับ สำหรับด้านหลังครับ ถ้าใครคิดว่ามันแคบนะครับ ผมขอ confirm ว่า ตัวนี้ Nissan Almera คันนี้กว้างนะครับ นะฮะหลังคาก็ไม่ชนหัวแน่นอนครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม วันนี้จะพามาเปิดทุกจุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ห้องเครื่องเดิมๆจากนิสสันเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนครับ สวยทุกจุดนะครับ ห้องเครื่องนะครับสะอาดนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ อันนี้จะพามาดูน็อตนะฮะน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ สวยนะครับ ใครได้ไปได้คุ้มแน่นอนครับ เข้ามาดูรถและทดลองขับได้นะครับที่ Absolute Used Car นะครับ รับรองใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับ รถเดิมเครื่องเดิมนะครับ ไม่มีแกะทำต่างๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม หรือว่าการแนะนำนะครับ รถ Nissan Almera คันนี้นะครับ สวยราคาถูกแถมค่างวดผ่อนเบาๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ทาง Absolute Used Car ขอนำเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคาถูกแถมค่างวดเบานะครับ หากลูกค้าสนใจเข้ามาทดลองขับนะครับ เข้ามาทดลองขับที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดต่างๆ ก็ทักแชท inbox ไปในเพจร้าน รถมือสองเชียงใหม่ Absolute Used Car ได้เลยนะครับ ทางทีมงานเราจะคอยให้คำปรึกษาในการออกรถนะฮะทุกท่านนะครับ ทุกอาชีพนะครับ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมสนใจรีบทักมานะครับ Absolute Used Car นะครับผม วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ